สวัสดีทุกท่านต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cheetah Astrology อี พี นี้จะนำเสนอบทสรุปความรักของคุณในช่วงไตรมาสที่สามนะคะ คือเดือนกรกฎาคมถึงเดือนกันยายนจะมีบทสรุปอย่างไรไปรับฟังกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีมังกรมาดูความรักในช่วงไตรมาสที่สามนะคะ ว่าจะดีหรือเปล่าเอ่อก่อนอื่นนะคะ ต้องบอกว่าดาวเจ้าเรือนคู่ครองของคนมังกรเนี่ยเป็นดาวพระจันทร์ ซึ่งในหนึ่งเดือนอ่ะท่านจะโคจรครบ สิบสอง ราศีเลยนะคะทำให้นะคะจะไม่ได้ดูตรงจุดของดาวจันทร์นะคะ จะไปดูดาวที่สัมพันธ์อยู่ในภพปัตตนินะคะ ว่ามีดาวอะไรบ้างนะคะ กลายเป็นว่าในช่วงปีนี้มันจะไม่มีดาวดวงใหญ่ที่ลอยอยู่ในภพปัตตนินะคะ ทำให้มันก็จะมีเรื่องราวของคนรักของเราเนี่ยนะคะ มันอาจจะไม่ใช่จุดเด่นสำหรับคนมังกร เหมือนคนมังกรอ่ะ ปีนี้คุณจะไปโฟกัสนะคะ ในเรื่องของทำยังไงให้ตัวเองมีคุณค่าดีขึ้น ทำยังไงให้ตัวเองแบบมีเงินทองมากขึ้น การหาเงินหาทองอ่ะ มันเป็นจุดที่เราโฟกัส เพราะว่าดาวประจำตัวของเราคือดาวเสาร์เนี่ย โคจรอยู่ในจุดกระดุมพระ แล้วก็ไม่มีดาวใหญ่ๆอะค่ะ มากระตุ้นอยู่ในภพปัตตนิหรือกุมหรือเล็ง ทำให้เรื่องความรักไม่เด่นนะ แต่ว่าในช่วงไตรมาสที่สามจะมีดาวรายเดือนที่ส่งอิทธิพลอยู่ในช่องคู่ครอง ทำให้ในช่วงไตรมาสที่สามเนี่ยแหละนะคะ โดยเฉพาะเดือนกรกฎาคมกับเดือนสิงหาคมค่ะ ก็จะมีเรื่องของคู่ครองเข้ามาสัมพันธ์กันกับตัวเรานะคะ มาดูเดือนกรกฎาคมก่อนนะคะ กรกฎาเนี่ยดาวพุธโคจรอยู่ในภพปัตตนิ เป็นการโคจรแบบผิดปกติ คือท่านลอยอยู่ในภพคู่ครองของคุณเนี่ยตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนาแล้วก็จะลอยแบบเนี้ยไปจนถึงสิ้นเดือนสิงหา ทำให้มันเหมือนมันมีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับดาวพุธนี่แหละ ถ้าพูดถึงพุธก็คือเทพเจ้าแห่งการสื่อสาร communication สุจิปุลินะคะ การค้าขายนักธุรกิจ พวกเนี้ยคือแทนดาวพุธหมดหมดเลย ไปอยู่กับคู่ครอง เราอาจจะมีเรื่องที่จะต้องคุยกันนะคะ อะไรบางอย่าง ตกลงอะไรบางอย่างนะคะ หรือคู่เราเนี่ยโฟกัสมากเลยนะ เรื่องของการค้าการขายการติดต่อการสื่อสาร โดยที่มีตัวคุณน่ะ ซึ่งคุณมีดาวเกตเนี่ยกุมลัคนาในช่วงกรกฎาคมไปจนถึงกลางสิงหา มีคุณเนี่ยเป็นตัวช่วยเป็นแรงผลักดัน เหมือนเขาอะเป็นผู้จุดประกายในเรื่องการการติดต่อสื่อสารการพูดการขายนะ และตัวเราเป็นจุดกระตุ้นในเรื่องของการช่วยเหลือเขาในสิ่งที่เขาอยากที่จะทำ ทำให้เรากับเขาเนี่ยสัมพันธ์กันแน่นอน แต่ว่าดาวพุธเนี่ยเป็นการโคจรแบบผิดปกติ คือเขามีเกณฑ์การเดินหน้าถอยหลัง ในช่วงตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายยาวมา ทำให้สิ่งที่เขาพูดเขียนเจรจาสื่อสารติดต่อตกลง ขาย หรืออะไรก็ตามเนี่ยนะคะ มันเหมือนมันยังไม่ค่อยเข้าที่ มันยัง มันยังเดินหน้ามันยังถอยหลังนะคะ มันยังไม่แน่นอนว่าตกลงจะเอายังไง ไอ้สิ่งที่เราพูดเนี่ยจะเอายังไงกันแน่นะคะ จะขายอะไรนะคะ จะสื่อสารว่ายังไงกันแน่ จะเอาแบบไหน จะเปิดไหม จะขายไหม จะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันเหมือนเขายังไม่ชัวร์นะคะ แต่อย่างไรก็ตามเราก็ยังเป็นจุดที่คอยช่วย support นั่นเอง ทีนี้ดาวพุธของคู่ครองเนี่ยก็จะมามีอิทธิพลกับดาวราหูและดาวอังคารเป็นมุมเกณฑ์นะ อังคารเนี่ยเป็นดาวคู่ศัตรู ราหูเป็นดาวคู่ศัตรู ทำให้สิ่งที่เขาพูดติดต่อค้าขายสื่อสารเนี่ยที่มันยังไม่นิ่งอ่ะ มันก็ยังมีปัญหาอีกมาจากดาวอังคารและดาวราหูนะคะ ราหูเนี่ยทำอิทธิพลนะคะ ไปจนถึงเดือนสิงหาคมเลย มักจะมีอุปสรรคหรือความขัดแย้งมาจากคนรอบข้างของเขา ก็คือญาติพี่น้อง หรือเพื่อนฝูงของเขา บางทีจะทำธุรกิจเนี่ยใครขวางญาติไม่ให้ไม่ให้ตังจ้ะ หรือไม่ลงจะไม่ลงเงิน หรือทำให้เขาแบบเสียหายอะไรเงี้ย บางทีแบบเอาญาติมาทำงานก็แบบว่าโอ๊ยวุ่นวายได้ไม่คุ้มเสียเลยอะไรอย่างเงี้ย อุตส่าห์ช่วย หรือราหูในภพสาชะเนี่ยไปติดต่อทำแบบลงแอด เอ่อ เรียนอะไรเพิ่มเติม หรือหาในหน้ากลายเป็นว่าเหมือน จ้างไปแล้วก็ไม่คุ้ม ลงแอดไปเสียมากกว่าได้อะ คือมันเป็นเหมือนว่าคนรอบข้างของเขาอะ ไม่ว่าจะเป็นสังคม ญาติหรือเพื่อนฝูงอะ ทำให้เขาเสียหายในเรื่องของการเงิน อะไรที่เขาพูดมักจะทำไม่ได้อย่างที่เขาอุตส่าห์บอก หรือเขาอุตส่าห์พูดไปอะ มันออกมาเป็นแบบว่าความวุ่นวายแทนกับกลุ่มสังคมของเขาเลยทำให้เขารู้สึกแบบ มันจะเดินหน้าต่อไปก็ลำบากอะ บางทีอยากจะทำธุรกิจใช่ไหมคะ สมมติทำธุรกิจออนไลน์เนี่ยมีดาวเกตเล็งอะ ให้ญาติพี่น้องมาช่วยนะ ไปลงแอด อ้าว ทำไมไม่เห็นอย่างที่พูดไม่เห็นได้เลย ซื้อของ อ่า ผ่านแบบว่าในหน้าอะไรต่างๆมาลงที่ร้าน อ้าว ถูกโกงของไม่ได้คุณภาพ อย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้สิ่งที่เขากำลังจะทำอ่ะ มันเลยยังไม่แบบไปข้างหน้าสักทีอย่างเงี้ย เพราะมันมีปัญหาอะไรหลากหลายรูปแบบ อังคารเนี่ยนะคะ มาจากภพพันธุนะคะ มาทำความเสียหายให้กับดาวพุธเนี่ยแค่ชั่วคราวนะ แค่ครึ่งเดือนแรก เหมือนถ้าเขาทำอะไรอ่ะ ครึ่งเดือนแรกเนี่ยเป็นจุดที่ หนักอยู่นะคะ แต่ครึ่งเดือนหลังเนี่ยก็ยังพอมีตัวช่วยมาจากดาวดวงอื่นๆที่มาสัมพันธ์ อังคารเนี่ยมาจากภพพันธุนะคะ พันธุเป็นเกษตรด้วย คนในบ้านไม่เห็นด้วย ญาติพี่น้องไม่เห็นด้วย จะใช้ ทรัพย์สินในบ้านก็อาจจะต้องแบบมีเกณฑ์การตีกันอ่ะ หรือต้องซ่อมก่อน ต้องเสียก่อนอ่ะ เพราะว่าอังคารกับพุธมันเป็นเรื่องของแบบความแตกหักเหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะ มันต้องซ่อมต้องเสีย มันถึงจะให้คุณในภายหลังได้อย่างเงี้ยค่ะ แล้วดาวศุกร์เนี่ยค่อยมานะ ในวันที่เก้ากรกฎาคมมาช่วย balance นะคะ ให้กับดาวพุธเนี่ยดีขึ้นเป็นดาวคู่ธาตุ แต่บังเอิญว่าตามหลักโหราศาสตร์อะ ดาวศุกร์อยู่ในภพปัตตานีมันเป็นเกณฑ์พินทุบาท เลยทำให้มันเหมือนว่า พอก่อนหน้านี้เขามีปัญหาอะไรมากมาย แล้วคุณคอย support อะ พอดาวศุกร์มาในช่วงวันที่เก้ากรกฎาคมเขาก็เพลินละคราวนี้มันเหมือนว่า อ๋อโอเค คุณช่วยใช่ไหม งั้นแบบโอเคงั้นก็ทำเต็มที่งั้นใครจะช่วยสนับสนุนเรื่องเงินอ่ะคุณช่วยไหมอ่ะงั้นคุณช่วยเหรองั้นโอเคงั้นไปต่อข้างหน้าแล้วดาวอังคารเนี่ยท่านย้ายในช่วงกลางเดือนแล้วไงมันเหมือนแบบศัตรูของคู่ครองอ่ะเริ่มค่อยๆหมดไปเขาก็เลยเกิดอารมณ์แบบว่าดาวธาตุน้ำดาวศุกร์พุธอ่ะพุธศุกร์อีกคู่อย่าดูเบามักมัวเมาเสพสมจนสมสารบางทีอยากจะเริ่มกิจการอะไรใหม่ๆอ่ะก็แบบว่าทำมันอย่างแบบจัดจัดเต็มเพราะดาวศุกร์เป็นราชาโชคนะคะมาจากภพการงานงานเป็นราชาโชคได้งานมาแบบโหเยอะมากเลยอาจจะได้ลูกค้ากลุ่มใหม่ได้งานใหม่รับลูกน้องใหม่มามีสิ่งอะไรที่มันน่าตื่นเต้นให้เขาทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีอะไรที่มันแบบบันเทิงเริงใจได้ไปออกงานสังคมได้ไปติดต่อได้ไปทำอะไรไฮโซแต่งตัวหรูดูดีโดยที่อาจจะมีคุณอ่ะมาคอย support ในทุกๆเรื่องจากเรื่องสังคมที่มันเคยมีปัญหาอุปสรรคก็จะมีบางกลุ่มที่แบบดีกันกับเขามันเหมือนแบบเป็นสองเสียงนะจุดนึงก็ดีจุดนึงก็เสียแต่มองว่าช่วงกลางเดือนเป็นต้นไปจุดที่ดีมากกว่าเพราะมีดาวรายเล็กๆอะค่ะเลขหนึ่งเลขหกเนี่ยนะคะเลขเก้าเนี่ยสัมพันธ์ดีทำให้มันเหมือนว่าเขาเริ่มมีกำลังหรือมีศักยภาพได้ทำในสิ่งที่เขาอยากทำหรูหราอู้ฟ้าฟุ้งเฟ้อฟุ่มเฟือยนะคะจนบางทีอาจจะเกินพอดีดาวศุกร์เนี่ยเจอทั้งดาวพุธทั้งดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวคู่ธาตุและดาวคู่สมผลศุกร์คือเรื่องของความสวยงามอยู่แล้วกิเลสและเงินตราเลยทำให้มันแบบพอมันเกินพอดีไปอ่ะมันก็อาจจะทำให้มีปัญหาได้ในภายหลังนะคะเพราะว่าพอในเดือนสิงหาคมอ่ะดาวเกตที่เคยกุมตัวเราอะค่ะจะโคจรย้ายในวันที่สิบสามสิงหามันเหมือนการช่วยเหลือของเราอ่ะมันก็จะมีข้อจำกัดไม่ใช่ช่วยตลอดไปนะคะก่อนหน้านี้คุณอาจจะเห็นใจเขาเช่นเขาทำเรื่องเทคโนโลยีไม่เป็นเขาพูดภาษาไม่ไม่ได้เขาเอ่อไม่ชินกับเรื่องของต่างประเทศอ่ะเราก็ไปช่วยแบบ support อะไรเงี้ยแล้วสุดท้ายเขาก็เพลินเขาก็หลงระเริงเขาก็แบบเต็มที่เขาก็หรูอู้ฟู่เขาก็แบบว่าไปเจ้าชู้ไก่แจ้หรือไปทำอะไรแบบว่าเกินพอดีตัวคุณก็เลยจะช่วยเหมือนแค่สิบสามสิงหาเนี่ยดาวเกตที่กุมลัคนาของคุณจะโคจรออกละนะคะไปอยู่ในภพวินาศทำให้ดาวคู่รักเนี่ยมีแค่เลขหนึ่งเลขสี่เลขแปดเลขหนึ่งเนี่ยเป็นมหาจักรนะคะจะอยู่ถึงแค่กลางเดือนเหมือนกันนะคะทำให้มันเหมือนอะไรก็ตามที่คุณช่วยอ่ะคุณจะช่วยถึงแค่กลางเดือนเท่านั้นสิ่งที่คู่รักของเราได้ติดต่อได้สื่อสารได้ทำอะไรอาจจะเป็นการทำงานแทนเจ้านายหรือว่าเป็นการเดินทางหรือเป็นการติดต่อให้กับผู้ใหญ่เรื่องของสุขภาพหรือเรื่องของอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันเหมือนว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยนะคะมันจะดีถึงแค่กลางเดือนแล้วหลังจากนั้นแล้วเมื่อดาวอาทิตย์ดาวเกตย้ายออกอะค่ะก็จะเหลือแค่ดาวพุธกับดาวราหูที่ทำมุมถึงกันกลายเป็นว่าปัญหาเดิมๆจะเกิดขึ้นมาอีกละนะคะปัญหาเดิมๆคืออะไรเรื่องเงินเพราะราหูเป็นเจ้าเรือนการเงินนะคะเรื่องเงินเรื่องการแบบว่าไปเจอสังคมอ่ะภาษีสังคมเยอะไงบางทีเราอยากทำอะไรใหม่ๆแล้วก็ต้องไปแบบติดต่อสื่อสารไปสร้าง connection ไปลง ad โฆษณาไป เจอแบบเพื่อนฝูงเลี้ยงคนนั้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนแบบปัญหาเรื่องเดิมกลับมาอีกละในช่วงกลางเดือนสิงหาเรื่องเงินเงินทองทองหรือความขัดแย้งกับญาติพี่น้อง หรือเรื่องของความวุ่นวายที่ทำอะไรแล้วแบบได้ไม่คุ้มเสียจะมาถึงตัวเขาแล้วกลายเป็นเนี้ยกลายเป็นว่าคุณก็จะเทเขาแล้วนะเพราะว่าในช่องตัวคุณไม่มีอะไรแบบไป support แล้วไงกับตัวคู่ครองอะนะคะพอในเดือนกันยายนดาวคู่รักเนี่ย ไม่มีอะไรส่งอิทธิพลเลยนะในราศีกรกฎหรือมังกรมันเหมือนมันมันไม่มีอะไรมาเป็นตัวกระตุ้นน่ะทำให้เรื่องของความรักอ่ะมันไม่โดดเด่นสำหรับคุณละ คือฉันช่วยแล้วไงพอละงั้นเดี๋ยวฉันจะไปแบบว่าทำอย่างอื่นของฉันละอาจจะเป็นอย่างนั้นว่าคุณอาจจะไปโฟกัสในเรื่องอื่นอาจจะเป็นเรื่องของการทำมาหากินเรื่องของแบบว่าการสร้างคุณค่าให้เงินกับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยคู่ครองก็อาจจะปล่อยๆไปไม่ได้มาเป็นส่วนสำคัญกับสำหรับคุณในเดือนกันยายนแต่ถ้ามองในมุมคู่นะคะดาวที่อยู่ในภพราศีกันเนี่ยนะจะเป็นดาวที่สำคัญเรียกว่าเป็นดาวที่โยกหน้าของช่องคู่ครองนะคะเป็นดาวที่สำคัญเป็นอันดับแรกแล้วในช่วงกันยาก็อาจจะเป็นไปได้ว่าคู่ของคุณน่ะ มัวแต่ อาจจะต้องแบบไปเรื่องของการเข้าสังคมนะเพราะว่าดาวศุกร์จะเป็นปฐุมเกณฑ์ให้กันกับภพปัตตนิ เป็นการติดต่อสื่อสารการเข้าสังคมการเดินทางท่องเที่ยวไปตรงนั้นตรงนี้นะการเคลื่อนไหวอะติดแบบคือเหมือนอยู่ไม่ติดที่อะเลยทำให้อาจจะไม่ได้เจอกันกับคุณก็ได้นะคะไปทำนู่นทำนี่อยู่ ซึ่งในช่วงแรกมองว่าดีนะเพราะว่าในมุมจตุสดายอ่ะจะมีมุมดาวที่เป็นดาวสัมพันธ์ดีต่อกัน แต่พอในช่วงกลางเดือนกลายเป็นว่าไอ้สิ่งที่เขาเข้าไปสัมพันธ์น่ะไอ้เรื่องของ สังคมอ่ะ เพื่อนฝูงญาติพี่น้องหรือสิ่งอะไรที่เขาแบบ แบบไปทำเอาไว้อ่ะกลายเป็นว่ามันมีปัญหาอีกแล้วนะเพราะว่าอาทิตย์กับพุธน่ะจะเข้ามามีอิทธิพลกับคู่ครองมันเป็นเรื่องของสิ่งที่แบบพุธอีกคำพูดการค้าการขายการตกลงการเจรจาสิ่งที่เซ็นสิ่งที่คุยกันเอาไว้อ่ะจะมามีอุปสรรคอีกแล้วเพราะอาทิตย์กับพุธเจออังคารราหู ซึ่งเป็นดาวคู่ศัตรู เออเนี่ยมันเลยเหมือนว่าชีวิตคนรักของคุณเขาขึ้นขึ้นลงลงเหมือนกันนะในช่วงไตรมาสที่สามอ่ะคนที่จะช่วยเขาได้ก็คือคุณแต่ช่วยแค่แป๊บเดียวแค่สองเดือนพอเดือนที่สามอ่ะมันก็เหมือนเขาก็พยายามช่วยตัวเองนั่นแหละนะคะแต่สุดละสุดท้ายแล้วเหมือนเอาตัวเองไม่รอดเหมือนกันนะ เหมือนจะมีปัญหาเรื่องของดาวพุธเนี่ยเป็นหลักอ่ะก็คือเรื่องของแบบการพูดการเจรจาการสื่อสารการติดต่อที่เขาอาจจะทำกับผู้ใหญ่ภายในบ้านของเขาอะค่ะอาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่นะคะเรื่อง สุขภาพหรือเรื่องหนี้สินหรือเรื่องมรดกหรืออาจจะเป็นแบบความขัดแย้งที่เกิดขึ้นกับเจ้านายก็ได้นะเพราะว่าดาวพุธแทนภพ สุภะแล้วก็ภพอริด้วยอ่ะ ก็ประมาณนี้นะคุณมังกรความรักมันดูลุ่มๆดอนๆ อยู่นะในช่วงไตรมาสนี้ถ้าเกิดว่าเขาทำเรื่องของดาวพุธอยู่อ่ะคู่รักคุณอ่ะธุรกิจการค้าการติดต่ออะไรอย่างเงี้ยต้องบอกเขาเลยว่าเหมือนมันจะไม่ได้ง่าย อย่างที่เขาคิดนะคะ ซึ่งคุณก็จะช่วยได้แป๊บเดียวก็ต้องต้องบอก to be honest ไปเลยว่าบางอย่างฉันก็ช่วยได้นะ แต่ฉันไม่สามารถช่วยกับแบบปัญหาทุกอย่างของเธอได้ตลอดไป เพราะคุณก็จะมีแบบเรื่องที่ต้องกังวลอะเรื่องเนี่ยการหาเงินหาทองการสร้างคุณค่าให้กันกับตัวเอง อะถ้าคุยกันได้ก็คุยกัน แต่ถ้าเกิดว่าเป็นช่วงแบบเพิ่งจะ love love กันใหม่อะไรอย่างเงี้ย ก็มองว่าเดือนกันยาอาจจะเป็นช่วงที่ไม่ค่อยได้เจอกันนะคะ เพราะว่าเขาก็จะไปยุ่งๆเรื่องของเขาอยู่นั่นแหละ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคำทำนายใน อี พี นี้สำหรับคนที่สนใจดูดวงส่วนตัวสามารถทัก ไลน์ ไอ ดี Cheetah Astrology อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือเข้าไปฟัง playlist ใน อี พี อื่นๆ ที่ท้ายคลิปนี้ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ